นะคะนี่นะคะมาดูบรรยากาศนะคะ มาดูบรรยากาศร้านนะคะ
เด็กกดเบียร์
ค่ะ วันนี้เธอทำหน้าที่นะคะ
เด็กกดเบียร์
ไลฟ์สดนะคะ
ความใฝ่ฝันค่ะไม่อยากเรียนหนังสือ อยากมากดเบียร์แต่ว่าสุดท้ายอนาคตจับเข้าวัดเฉยเลย มานะคะก็จะมีเบียร์หลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะคะนะคะซูมค่ะเบียร์มีหลายประเทศเลยนี่พี่เพิ่งกินของประเทศไทยนะคะ
อ้าว ค่ะ พี่กินอาทิตย์หนึ่งลมจอยค่ะ
ลองจอย
มาจากเชียงใหม่เลยนะคะ เรามีจากหลายจังหวัดหลายประเทศค่ะ
ลองจอย อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะรสชาติดีค่ะ
อร่อยอร่อย อ่ะตัวต่อไปของหญิงตัว
ค่ะ
นี้นะคะ
มาจากน้ำดื่มพิงต้องกินฮอตชิงนะคะ
ใช่ฮอตพิงพี่นัทพี่นัทตัวไหนนะคะเบอร์2ค่ะเบอร์2เบอร์2นะคะ
นี่ค่ะผลไม้เลยค่ะ
ใช่ ใช่
ผู้หญิงหวานนะคะ
แล้วมาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นลานกดเบียร์นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะมีเบียร์ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ก็สามารถเลือกกินกันได้ ทุกสัปดาห์จะมีการเปลี่ยน อันนี้คือพูดความเหนือเนี่ยใช่ไหม
ถูก
ใช่ทุกสัปดาห์จะมีการเปลี่ยนรสชาติของเบียร์นะคะ เพราะว่าเบียร์เนี่ย
ว้าวสุดยอดนะคะ
มีเป็น 400 ชนิดหรือเป็นพันชนิดเลย อันนี้เรื่องจริง เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแต่วันนี้นี่ อันนี้ของพี่พึ่งนะคะแอบกินไปแล้วนะคะเพื่อนกันรักกันกินได้
ค่ะ ลมจอยค่ะ ค่ะ รสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อย
คุณพระทำไมมันอร่อยอย่างนี้คะ
ใช่ค่ะผู้หญิงกินได้นะคะ
นี่นะคะเขาก็จะมีถั่วให้เราแก้มด้วยนะคะถั่วนี้พิเศษมาก
รสชาติดี
มันไม่เหมือนถั่วร้านอื่นๆเพราะมันเค็มกว่าที่อื่น
เขาจ้างเท่าไหร่คะเนี่ย
เพราะเจ้าของร้านเค็มค่ะแพงที่เจ้าของร้าน
เขาจ้างเท่าไหร่คะเนี่ยนี่นะคะเจ้าของร้านนะคะ
พี่พึ่ง นี่เขาแถม snack ให้เราตัวนี้
ใช่ค่ะไหนหมดเลยอร่อยจนหมดค่ะ
ดิฉันค่ะ
ค่ะ
มันหมดแล้วนี่ดูสิคะ
มันหมดเพราะมันอร่อยมากค่ะ
อันนี้แถมหรือคิดตังคะอันนี้แถม
แถมมา
แค่นี้แถมค่ะอันนี้แถมหรือคิดตังคะ
อันนี้แถมให้นางฟ้าค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม เกลือมันร่วงลงไปเยอะคิดตังค์ไม่ได้ไม่จ่ายตังค์ไม่ได้แต่ต้อง present เรื่องเบียร์ค่ะเบียร์ที่นี่อร่อยจริงๆมีเยอะมากๆนะคะ อยากให้มาลองอย่าเชื่ออย่าเชื่อเราต้องมาลองเอง
ต้องมาเองใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วพูดว่าวันนี้เบียร์12 ชนิดกินไม่หมดแน่คงต้องห่อกลับบ้านแน่ๆเลยนะคะโอเคบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกันมา
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มีไม่ดาวเธอ
<laughs>